ถ้าคุณเบื่อกับแนวทางที่พูดสวยแต่ไม่เคยเข้า วันนี้ผมจะพาคุณดูแนววิเคราะห์จริงที่แตกงวดก่อน 35 เราจะเจาะทุกหลัก ทั้งหน่วย 10 ร้อย และชุดคำนวณที่ซ่อนอยู่ในความน่าจะเป็น ไม่ต้องเดา ไม่ต้องเสี่ยงสุ่ม เพราะสุดเดช Channel จะพาคุณไปดูทุกทางเลือก ก่อนสรุปชุดจริง 2 ตัวและ 3 ตัวท้ายคลิป หมวดนี้อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ว่าแนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ 1. เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฝันธง 2. ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ 3. เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเสียงจาก AI นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel นะครับงวดที่แล้วก็แตก 35 เนาะก็ยินดีด้วยนะครับ ดีใจกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับลาวพัฒนางวดนี้นะครับ วันที่ 20 วันจันทร์นะครับ เรามาเริ่มที่สูตรแรกเป็นเด่น110หน่วย เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเก่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยสร้างใหม่ดูขวามือนะครับ ในช่องผลลัพธ์นะครับ เลขเด่นนะครับ ดูด้านล่าง ให้เลือกขวามือ 4 ตัวนะครับ 6 5 9 8 นะครับ 6 5 9 8ดูตัวอย่างด้านบนนะครับนี่3ตัวนี่590 509นี่มันอยู่ขวามือหมดเลยนะครับ ฉะนั้นน่าจะติดอย่างน้อย 1 ตัว 5 6 8 9 นะครับต่อไปเด่น110มาต่อกับเด่น110นะครับ สูตรเดิม เลขเด่นเลขชน ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก 4 ตัวซ้ายมือ 7 0 1 5 นะครับงวดที่แล้วผมก็เลือก 4 ตัวนะครับมันเข้าเลข 0 นะครับ สีชมพูหลัก 10 นะครับ ดูซ้ายมือนะครับ เลขที่ออก 09 นะครับ อันนี้คือเด่น110นะครับ ส่วนขวามือนี่เลข 5 สีแดงหลักร้อยออก 509 นะครับนี่ 4 ตัวนี้อย่าลืมนะครับ 7015 มาอย่างน้อย 1 ตัวเดานะครับ น่าจะเลข 0 อีกนะครับ ต่อไปเด่นร้อยหน่วย มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับสูตรเดิม เลขเด่นเลขชนนะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่าง ให้เลือกสัก5ตัว4 1 0 9 5นะครับ ถ้าหากจะเน้นก็0 9 5 3ตัวนี้นะครับหากจะเน้น ส่วน4กับ1ก็ทำเป็นตัวรองพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างให้เลือก6ตัวซ้ายมือ2 9 1 3 0 4นะครับ ดูอดีตด้านบนเลขสีแดงเข้านะครับเลข5และดูซ้ายมือเลขที่ออก509นะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณ ไม่2ก็9ผมเลือกเลข9ผมเดาว่าเลข9อันนี้เดาเด้อพิจารณากันเองนะครับต่อไปหลัก10มาต่อกับหลัก10นะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับให้เลือก7ตัว ขวามือ2 9 3 5 0 1 8นะครับ มันชน110เลขอะไรเลข5เลข0เลข1นะครับเด่น110นะครับ7015นะครับนี่มันมาชน501น่าจะอยู่หลัก10เนาะ501นี่พิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยนะครับเลขเด่นเลขชนนะครับดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกสัก7ตัว6 3 4 7 1 2 5นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีน้ำเงินล่าสุดเลข9นะครับอยู่ขวามือนะครับและดูซ้ายมือเลขที่ออก509นะครับเข้าอยู่ เลข9นะครับพิจารณากันเองเด้อต่อไป10หน่วย มาต่อกับ10หน่วยบนสูตรเดียวนะครับเด่น7ตัวปี67นะครับเลขเด่นดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ4 6 8 9 1 2 3นะครับงวดที่แล้วเข้าเลข0หลัก10นะครับ นี่มันออก509นะครับเข้าหลัก10พิจารณากันเองนะครับ ต่อไป10หน่วยใบที่2 มาต่อกับ 10 หน่วยบน 30,000 กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ งวดนี้ผมจะเลือกซ้ายมือสัก 6 ตัวนะครับ5 0 4 3 7 1 นะครับ เพราะว่าดูจากอดีตด้านบนมันมาซ้ายมือ 2 งวดแล้วนะครับนี่09นะครับล่าสุดออก09นี่ก็25อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าผมเลือก งวดที่แล้วผมเลือกขวามือเนาะนี่ มันหลุดไปล่างนะครับมันหลุดไปล่างงวดนี้ก็เลยเลือก ซ้ายมือ5 0 4 3 7 1นะครับ เพราะว่าสังเกตดูนะครับนี่09นะครับอันนี้เลข2อันนี้เลข6อันนี้เลข8นี่เลข6นะครับ1 2 3 4 5มันเดิน5งวดติดแล้วนะครับฉะนั้น งวดนี้ก็ลองเอาซ้ายมือไปชนกับสูตรที่1ดูนะครับ สูตร7ตัว สูตร7ตัวนะครับ ลองนำไปชนดูนะครับ ต่อไปแต้มรวม3ตัว มาต่อกับแต้มรวม3ตัวบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างให้เลือก7ตัวซ้ายมือ9 1 6 8 4 5 3นะครับ ก็ดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนเลขสีแดงนะครับจากเลข10ตัว มีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีแดงก็คือเลข4ล่าสุดนะครับ5บวก0บวก9นะครับมันออก509ก็ได้14แต้มรวมก็คือ4นะครับ ต่อไปแต้มรวม110มาต่อกับแต้มรวม110เป็นสูตรใหม่นะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือก7ตัวขวามือ0 3 8 9 2 6 7นะครับ ก็ดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีแดงนะครับอยู่ขวามือเลข5นะครับ มันออก509ดูซ้ายมือนะครับเลขที่ออก509 110ก็คือ5บวก0นะครับ ก็จะได้5อันนี้คือแต้มรวม110ต่อไปแต้มรวม100หน่วย มาต่อกับแต้มรวม100หน่วยนะครับแต้มเด่นแต้มชน ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือก7ตัวซ้ายมือนะครับ0 7 2 1 9 8 3อันนี้คือแต้มเด่น แต้มรวม100หน่วยนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีแดงนะครับด้านบนเลข4อยู่ซ้ายมือนะครับ และดูซ้ายมือเลขที่ออก509 100หน่วย5บวก9นะครับได้14แต้มรวมก็คือ4ต่อไปแต้มรวม2ตัว มาต่อกับแต้มรวม2ตัวบนนะครับแต้มเด่นแต้มชนแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างให้เลือก7ตัวขวามือ5 4 8 3 1 7 6นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีแดง นี่นะครับเลข9อยู่ขวามือนะครับ และดูซ้ายมือเลขที่ออก509นะครับ10หน่วยก็คือ09นะครับบวกกันก็ได้9อันนี้คือแต้มรวม2ตัวบน พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุป3ตัว มาต่อกับสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับงวดที่แล้วคนหมุนไม่แม่นนะครับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่20ตุลา68เลขชุดสีแดงนะครับอยู่ด้านล่าง ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับกำลังพอดีรวมทั้งหมด12ชุดนะครับ ได้แก่0 8 3 0 8 7 0 9 7 1 1 6 1 5 2 1 8 7 2 1 5 2 5 1 4 5 6 9 0 4 9 1 3 9 1 4ผมชอบหลักร้อยเลข9และหลัก10เลข0ก็มีติดเพียงตัวเดียวคู่เดียวโอ้ไม่ใช่ชุดเดียวนี่นะครับนี่904ผมชอบ904ก็ลองพิจารณากันดูเนาะให้เป็นแนวทางฟรีๆนะครับ ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ต่อไปสรุป2ตัวบนนะครับ มาต่อกับสรุป2ตัวบนนะครับลาวพัฒนาวันที่20ตุลา68นะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ โอ้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งหมด29ชุดนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับได้แก่01 03 04 06 12 13 14 15 16 17นะครับ21 23 24 25 31 32 33 34 35 51ต่อด้วย52 53 56 83 85 87 94 95 97ผมชอบชุด ที่มีเลข0หลัก10นะครับ01 03 04 06ผมชอบ4ชุดนี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูเนาะ ตัดสินใจกันเองนะครับ ต่อไป10ล่างหรือหลักพันนะครับ มาต่อกับหลักพันเป็นสูตรใหม่นะครับหลักพันกับ10ล่างตัวเดียวกันนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือก7ตัวซ้ายมือ1 8 5 9 7 6 2นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างอดีตอยู่ด้านบนเลขสีเหลืองนะครับจากเลข10ตัว มีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีเหลืองอยู่ซ้ายมือนะครับเลข3นะครับ มันออก35นะครับ3509ลองพิจารณากันเองนะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับให้เห็นไปแล้วนะครับต่อไปคือเด่นล่าง มาต่อกับพันร้อยพันร้อยก็คือเด่นล่างสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่วงผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกซ้ายมือ3ตัวนะครับ9 4 3นะครับงวดที่แล้วผมก็ให้เลือกซ้ายมือ4 5 6นะครับมันเข้าเลข5อยู่และก็บอกให้จับคู่กับขวามือนะครับ3089มาหมดเลยนะครับดูซ้ายมือเลขที่ออก3509นะครับนี่ เลข3นี่เลข0นี่เลข9ขวามือมา3ตัวเลยนะครับ วันนี้ซ้ายมือ349นะครับขวามือก็ลองพิจารณากันดูนะครับ1256พิจารณากันดูนะครับแต่ผมใช้ข้างเดียว349ซ้ายมือนะครับ น่าจะเลข9เนาะน่าจะเลข9น่าจะเลข9อยู่หลักร้อยนะครับเดาว่าเลข9อยู่หลักร้อยนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไป แต้มรวมนะครับต่อไปแต้มรวม2ตัวล่าง มาต่อกับแต้มรวมล่าง สูตรเดิมนะครับ ต่อจากงวดที่แล้วนะครับเลขเด่นไม่ใช่เลขเด่นแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่าง ให้เลือก7ตัวซ้ายมือนะครับ2 4 0 8 3 6 1นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างอันนี้คือแต้มเด่นนะครับ7ตัว อดีตอยู่ด้านบนนะครับเลขสีแดงอยู่ซ้ายมือนะครับเลข8มันออก35นะครับดูซ้ายมือเลขที่ออก35 3บวก5ก็ได้8เนาะแต้มรวม2ตัวล่าง พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุป2ตัวล่าง มาต่อกับสรุป2ตัวล่างนะครับลาวพัฒนาวันที่20ตุลา68นะครับงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆเนาะ35ส่วนงวดนี้นะครับเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับกำลังพอดีรวมทั้งหมด17ชุดนะครับ ได้แก่13 19 24 29 53 59 64 73 74 79ต่อด้วย83 84 91 92 93 94 99นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับถ้า ความเห็นส่วนตัวนะครับผมชอบ79นะครับ ส่วนเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับมีเลขเด็ดเลขดังเลขสูตรของตัวเองที่แม่นๆนะครับนำมาเทียบกันดูนะครับ เลือกและตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีมั่งมีเงินทองนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ